ดีใจค่ะตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า
ตื่นเต้นมากครับ
เป็นหนังแนวแบบน่ารักมากมากมาก
ในแบบเวอร์ชันแบบของเรา
ยังไงคะ
เออเวอร์ชันแบบ
ใช่ครับผมใช่ก็จริงๆผมว่าทุกคนก็น่าจะทราบแล้วว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งกลับมาเจอกันแล้ว
ใช่
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ผมคนมาให้กำลังใจเยอะก็ตื่นเต้นไปด้วยครับใช่ครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่เห็นสื่อแบบ
เออ
เยอะมากนะครับ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับมาเยอะจริง
นะคะ
นะครับ
บางคนมาเพราะว่านี่เลยการรวมตัวของพี่หม่ำเท่งโหน่งมันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปได้ตัวมาเชียงรายน้ำท่วมเขาจะมา
ค่ะ
ก็ต้องเอาของอะไรไปช่วยก่อน
เรื่องนี้มันก็เป็นเส้นเรื่องของแม่นาคอีกแล้วมันเล่าต่างยังไงกับเรื่องเก่าเรื่องก่อนนะคะ
แต่การเล่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมว่านะการเล่าแต่ละคนอย่างทิดน้อยก็เล่าอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ่า
แดงพระโขนงเล่าอีกแบบหนึ่งแต่เรื่องนี้ก็เล่าอีกแบบหนึ่งนะแต่ละเวอร์ชันไม่เหมือนกัน
แดง เป็นจักรวาลเหรอคะอยากให้แบบพี่หม่ำให้หนูอยากให้เป็นจักรวาลไหมคะ
ต่อได้อีกฮะ บอกจะมีภาคสองด้วย อันนี้คือภาคสอง
ค่ะแต่มีคนเดาว่าเป็นการเอาพี่หม่ำมาแกล้ง
มันไม่ได้แกล้งบางคนบอกแก้แค้น
เออเหมือนเอามาแกล้งนะคะมาแก้แค้นหรือเปล่า
บางคนบอกแก้แค้นผมว่าการแก้แค้นเนี่ยอาจจะ
ส่วนมากคนจะคิดอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่หม่ำเคย แกล้งโหน่งมา
อ่า
ทุกครั้งมาตายมั่งมาฉากเดียวมาไม่ได้พูดมั่ง
ค่ะ
แต่คราวนี้คนคิดว่า อ๋อโหน่งกลับแล้วเอาพี่หม่ำมาแกล้งไหม
อืม จริงไหมครับ
ครับ
พี่แบบรู้สึกยังไงบ้างคะเอาเหมือนเราโดนเอามาแกล้ง
เออ โดนล่ออยู่คนเดียวเลย
ซีน green screen ก็คือเป็นโดนทาเขียว
สนุกดีครับ
เออ
สนุกดีครับสนุกดี
อ่า
เปิดปากที่ก็อยากได้นั่นแหละ
อืม
สนุกดีเพราะว่า
เจ็บใจไหมคะ
มันเจ็บใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นแค่เอ็กซ์ต้า
เด็กต้า
ใช่
เป็นแค่ตัวประกอบไง
เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองกันนั่นเอง
เออ
เดินผ่านอยู่ข้างหลังข้างหน้ากันนั่นเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
เออ เดินเดินไปเดินมา
ใช่ใช่เดินไปเดินมากันนั่นเอง
เออ
แต่เวลาเขาเข้ากล้องนะฮะกล้องมันจะ
อืม
close up เขาแค่นี้
แค่ตา
แค่นี้จบแล้ว
เออ
บางซีนนะ
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
ค่ะ นี่แหละพี่ดอกเรื่องนี้มันยากใช่ไหมคะเห็นถ่ายทำแบบว่ามันคล้ายๆเหมือนกับแคนดิดอย่างนี้เลยค่ะ
ต้องบอกยากก่อนยากคือ เจอกันยากมากพระเอกคิวเยอะ
ค่ะ
นางเอกคิวเยอะไฮคนนู้นคนนี้ทุกคนคิวเยอะหมด
ครับ
ฮะ
ยัง
เออ
ผมก็
ยากยังไงยาก
คือต่างคนต่างมีงานนะครับมันก็เลยยากจริงๆหนังเนี่ย2 เดือนเนี่ยผมว่าเต็มที่แล้ว
อืม
อันนี้ลากไป 3เกือบ4อะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ค่ะ
มันมีกลางคืนไปเจอฝนอีก เจอฝนไม่เจอยุงอีก
อ๋อ
เออ
เจอแล้วอุปสรรคแล้วเกินทุนไหมคะ
เกิน
เกินทุนที่วางไว้ไหมคะ
งบที่ตั้งไว้ไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
เกินไหมคะ
เกินงบที่ตั้งไว้ไหม
อยากได้คือตรงนี้
เออ
คาดหวังเท่าไหร่
อ๋อก็อยากให้ไปดูก่อนนะฮะไปดูแล้วบอกต่อ
เออ
นะครับไปดูแล้วบอกต่อหนังมีความน่ารักนะฮะไอ้เรื่องเส้นหาก็ปล่อยหน้าที่ให้ ทางฮาเข้าไป
ค่ะ
นะไอ้ความรักน่ารักของสองพระเอกหนุ่มเนี่ยพระเอกนางเอกเขาก็น่ารักกุ๊กกิ๊กเขาไป
คือฉากคู่กันเนี่ย เป็นพี่มาบอกว่าแบบขอได้สัปดาห์แรก500
500 ล้านเลยเหรอ
สัปดาห์แรก500 ล้าน
อะไรนะ
พอสัปดาห์แรก500 ล้านนี่หรอ
ก็กล่าวว่าอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าอาทิตย์แรกได้500ก็เอาหนังออกเลย พอแล้วเอาหนังออกเลย
มักน้อยมักน้อย
ให้เรื่องอื่นเขาฉายต่อ คนมักน้อยครับ เอาออกเลย
พี่หนุ่มกดดันไหมคะช่วงนี้หนังผีไทยเข้าเยอะมาก
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้กดดันอะไร
ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันมากกว่า ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางคนคิดแบบเดียวกันแต่ ก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเอ๊ะครับ
ยาดาบ้างอยากถาม
แต่ต้องบอกก่อนว่า บทภาพยนตร์เนี่ย พี่หม่ำคนคิด ผมชอบมากนะทุกคนไปดูนะต้องเอาใจช่วย นางนาค เพราะว่านางนาคเนี่ย ไอ้มากอะมาเกิดแล้วนะ มาเกิดแล้วมันเกิดยุคนี้ด้วยและเกิดมาเป็นคริสด้วยเป็นซูเปอร์สตาร์แต่นางนาคอะยังไม่ไปเกิด
ก็เกิดนางนาค
ก็คือนางนาคก็แหละแล้วก็ทำยังไง ให้ผัวเขารู้ว่านี่คือเมียเก่านะเนี่ย
มันจะจบเรื่องแล้วเนี่ย
เล่าเลยเล่าเลยเล่าไปเลย ดา ผีต้องเป็นเราตลอดเลยทำไมเนี่ย ยัง ก่อนกับซี นิดนึง
ใช่เป็นผีหลายเรื่องมากค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นผีแนวที่ไม่ได้น่ากลัวไงก่อนหน้านี้คือน่ากลัวแบบ ร่างทรงอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือน่ารัก
น่ารัก
ร่วมงานกับพี่กดดันไหมคะพี่สัมภาษณ์ ก็กดดันนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนูกับพี่คริสต้องเข้าฉากที่แบบเป็นซีนอารมณ์ดราม่าแต่ว่า
นี่แหละ
แต่พี่เขาแบบเล่นตลกกันหนูก็ต้องพยายามฮึบไว้ฮึบไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีสติอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ได้ยินเสียงดังเปี้ยอย่างเงี้ยดังมาก
เขาตบกันเหรอคะ
ค่ะ
เขาตบแบบจริงๆเลยเหรอคะ
ไม่เห็นภาพเหรอคะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปดูด้วย
พี่คิดนะคะกลับมาเป็นซุปตาค่ะเกิดมาเกิดใหม่แล้ว
ไปถึงแล้ว
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับใช่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆด้วยครับแล้วก็จริงๆคือในกองอ่ะมันตลกมากคือมีบางซีนแบบอยู่ๆแบบสมมติว่าพี่โหน่งหรือพี่เท่งพี่หม่ำเขาคิดมุกอะไรได้เขาก็ให้พวกเราลองเล่นดูเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเปล่ามีบางซีนนะ ซึ่งทั้งคริสและจดาไม่รู้นะเขากำลังดราม่ากันอยู่ดราม่ากันอยู่ สู่นี่วิ่งไปบอกผม เข้าเลยเข้าเลย เข้าไปทำไมวะมึงเข้าไปเลย
มันไปดูในหนังเรื่อง
ดูในหนังแล้วกัน
ซีนสุดท้ายซีนสุดท้าย
สนุกมาก
พี่ฮายยังไง
ใช่
ตอนนี้อยากเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละ
เรื่องนี้เป็น
เป็นไง
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย แต่อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
ในเรื่อง
เป็นแม่พระเอกแม่พระเอกก็เออาก็จะให้ลูกเข้าห้องกันอย่างเดียว ก็สนุกสนานว่าในเรื่องมีตัวเลขด้วยนะ
ยังไงฮะตัวเลขยังไงฮะ
ไปดูในหนังไปดูในหนัง
ไปดูในหนัง
ฟอร์มมาคนเดียวเหรอ
พี่นายครับ
เอามาไม่ได้
มาด้วยกันเดียวกันครับผม
ไปด้วยกันสองคนเลยครับผมนี่ถึงติดตามมึงแล้ว
ดูฮะดูใหม่
ความหล่อคือความ
หายไปคนดี
อยากรู้อยากเห็นด้วยครับผม
ค่ะดูโอยังไง
เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
ผมเป็นอ่ำ
เป็นอ่ำนี่ผมเป็นทุยครับ
มีอ่ำมีทุย
ครับ
แล้วก็
ไอ้สอน
ไอ้สอนที่คนหนึ่ง
ไอ้สอนไม่ค่อยสบายช่วงนี้
ครับผม อยู่กับพี่คิดนี่แหละอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแก๊งเดียวกันครับ
ก็คือเป็นแก๊งนี้ในเรื่อง
อยู่ในแก๊งของมากครับ
แล้วเราจะมีการช่วยดำเนินเรื่องไงบ้างให้พระเอกนางเอกเขาแบบ
จริงๆเราเหมือนอารมณ์เหมือนจับผิดกันเนาะ
ใช่
ในเรื่องเลยคอยแบบคอยดูว่าใช่ไหมว่าทำไมดูแบบแปลกๆ
คือพยายามจะบอกพระเอก
ใช่พยายามจะบอกกันอยู่ตลอดเวลา
ก็คือต้องดูในเรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ คือไม่อยาก spoil ก่อนไง เดี๋ยวไม่ไปดูกัน อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับผม
นายออกมาเยอะไหมแต่ละฉากออกมาเยอะไหมต้องแบบว่าห้ามกระพริบตาอะไรเงี้ย
อย่าเข้าห้องน้ำถ้าปวดท้อง โอ้ยออกเยอะ
ทำไมเนี่ย
ออกเยอะหลายซีน
แต่ผมได้พูดเยอะแล้ว
โอเค
ก็ติดตามด้วยให้พี่หม่ำเท่งโหน่งฝากเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
ผู้กำกับเลยคนเดียวผู้กำกับคนเดียวเลย
อยากได้ซีน
ฝากหนังด้วย
เดี๋ยวเชิญเอ็กซ่า
เอ็กซ่า
เอ็กต้าด้วย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
เรื่องสุดท้าย
เป็นน้องใหม่เรื่องสุดท้ายคือ เป็นน้องใหม่ฮะเหมือนมือใหม่หัดขับนะฮะแต่ยังไงมันก็ต้องมีโค้ชสอนครูสอนนะฮะ
เขาชื่ออะไรบอก
ก็มีคุณเท่ง คุณเท่งนี่คือก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นแก๊กนู่นแก๊กนี้ก็ถือว่าหันไปแล้วก็เจอเขา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็หัวหน้านาย หัวหน้านายหัวหน้าฟอร์มแล้วก็มีพี่ใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ ที่แบบว่ารู้เลย เป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ ก็คือเหมือนเป็นคนแบบ นั่งดูเราอะดูการทำงานเขาก็ปล่อยนะเพราะเด็กเหมือนเด็กล้มเนี่ย ถ้าไปอุ้มเนี่ย มันก็ต้องไปอุ้มตลอดวันนั้นต้องดูอยู่นั่งดูเฉยๆก่อน
ต้องเข้าไปช่วยนะประคองประคองมันเหมือนเราไป ติดใครสักคนหนึ่งติดผู้หญิงสักคนหนึ่งมันก็เป็นช่วยเตือนเราให้เป็นว่าคุณเมียแล้วนะ
พูดเพื่อ ติดผู้หญิงติดนางเอกเรื่องนี้
เขาเล่นดี
เล่นดีมากเลยฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับถือว่าน้องใหม่นะฮะก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องแรกที่กำกับเดี่ยว
ครับและนี่ก็มันเป็นทางเลือกนะครับซึ่งว่าทุกคนต้องเลือกนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยเสพข่าวเยอะมากเลยแล้วก็เป็นข่าวที่ผมว่ามันเครียดอ่ะ หาเวลาว่างสักวันหนึ่งพาครอบครัวมาดู นากรักมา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 เรียกรอยยิ้มจากท่าน เรียกรอยยิ้มจากครอบครัวนะครับผมว่านี่เป็นข่าวเรื่องนะฮะละเว้นเสร็จข่าวสักวันนะครับ มาชมนะครับผม
ดูเสร็จแล้วก็ไปกินกาแฟหนมคอฟฟี่ไปกินบะหมี่หนงยาชาขนมจีนแม่มาลา แล้วก็อะไรนะหม่ำอะไรนะ
มันทิ้งไปแล้วครับ
หม่ำตำหูแตก
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่
ที่ไหนคะใช่ค่ะ